กล้วยกล้วยง่ายๆ กล้วยหักบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเลย เบิ่ง จักยากหยังมาถ่ายคลิปอยู่ก็บ่มาเอากล้วยหังนี่ ว่าเจ้าของพู้นน่ะ โอ้ เพิ่นเสียหาย หลุดออกมาซ้ำ ตัวยรวยตายหลายเพิ่นว่า กล้วยนะคะ <laughs> บ้านอีสาน เรียกกล้วยน้ำว้านะคะ ก็จะมีพู้นน่ะ หน่อกำลังขึ้นจุกุจิกิเพิ่นน่ะ เพราะว่าจะเอาใบของเพิ่นนี่ทับถมลงไปนี่นะคะ เป็นการขยายพันธุ์กล้วยได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็จะนำไป นำกล้วยไป ไปบ่มเนาะพี่น้องเพิ่นเหี่ยวแดดหรือจั่งใดบุนี่ เพราะว่าช่วงนี้แดด แดดมาแรงค่ะ เหี่ยวแดดค่ะนี่ เป็นสีเหลืองเหลืองเหี่ยวแดด แสงแดดแรงจ้ามาก ก็เลยเหี่ยวหลังบ้านนะคะ ก็จะว่าจะดูแล ก็สตาร์ทเครื่องไม่ติดเลย ก็เลยมาขอวิว ต้นกล้วยง่ายๆง่ายๆกล้วยนะคะ กล้วยตัวนี้งามเด้กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยน้ำว้า น้ำว้าสีทองค่ะ ก็จะเนื้อแน่นนะคะ ปลากล้วยไปเบิดเลยค่ะนั่น ก็เพิ่งปลูกเองนะคะ เพิ่งปลูกได้หนึ่งปีนี่เลยเนาะ ครบหนึ่งปีพอดีเลยเนี่ย ช่วงนี้แหละช่วงเข้าพรรษาอันนี้ก่อนเข้าพรรษาให้ปลูกกล้วยเพิ่นว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ ถ้าช่วงเข้าพรรษาบ่ให้ปลูกกล้วยพะนาบา อ่า เพราะว่าเพิ่นเข้าพรรษาพะนะ ถือพร้อมว่าที่นี่ ถ้าไม่ถือก็ขยายพันธุ์ในช่วงฤดูฝนได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเพิ่นก็บอกว่า ถ้าสมมุติทำแบบให้ถูกต้องตามฤดูนี่ก็จะได้ต้นงาม ต้นกล้วยก็จะงาม ต้นกล้วยก็จะไม่มีพายกินนั่นนะ ตามวิธีของเรานะ ทั่วความตามฮีตคองนั่นแหละ นี่เห็นบ่ ถ้าสมมุติเราเอาใบกล้วยลงมาทับถมทับถมกันไว้ข้างล่างนี่เนาะ ต้นนี้ก็นอนเต็มอยู่ บ่ทันได้เอาใบเพิ่นลงมาทับถม เพราะว่าอีกต้นหนึ่งเพิ่นก็มีเครือ ก็เลยได้ตัดไปนะคะ ก็ถ้าสมมุติเราได้เอาใบไม้ใบกล้วยของเพิ่นมาลงก็จะเป็นปุ๋ยชีวภาพให้กับต้นกล้วย ก็จะแพร่ขยายก็จะได้หลายหน่อขึ้นนะพี่น้องนั่น หน่อน้อยกำลังขึ้นหลาย แท่งหน่อขึ้น จุกุจิกินะคะ ประโยชน์ใบกล้วยต้นกล้วยก็ยังใช้ได้ประโยชน์มากมายนะคะ ต้นกล้วยบัวพันปีกายนี่เอามาเป็นประโยชน์อย่างคักค่ะ มาเป็นอาหารให้สุกรของเรานะคะ เอามาหั่นหั่นผสมเป็นให้อาหาร สุดยอดเลยค่ะ ต้นใบนี่มีประโยชน์ทุกอย่างเลย บ๊ายบายนะคะ ลูกกล้วยก็ไว้รับประทาน <laughs> ไว้ทำขนมหวานอะไรเยอะแยะนะคะ ขอบคุณที่มาชมต้นกล้วย บ๊ายบายค่ะ